ในวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนเนี่ยไปพูดถึงเรื่องของไข่มุกเมโลกันว่าทำไมมันถึงแพงแพงแพงถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวก่อนจะไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ชวนเพื่อนมาดูด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อให้ไม่พลาดสาระความรู้จากเรานะคะทำแล้วก็ไปค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่รายการ SCIiNME กับอามี่เช่นเคยนะคะในวันนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปนะคะว่าวันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับเจ้าไข่มุกสีส้มสวยงามที่เรียกว่าไมโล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 เมโลอีเวนไมโลว่าสั้นหิวเลย และอย่างที่บอกไปในต้นคลิปนะคะว่าวันนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนไปรู้จักกับเจ้าไข่มุกสีส้มหรือว่าไข่มุกเมโลนั่นเองนะคะที่เป็นกระแสดังอยู่ตอนนี้นะคะจากข่าววันที่ 3 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะในตำบลเกาะเพชรอำเภอหัวไทรนะคะจังหวัดนครศรีธรรมราชได้มีชายหนุ่มคนหนึ่งนะคะได้ค้นพบไข่มุกประหลาดที่มีสีส้มมีลักษณะกลมเกลี้ยงนะคะทำให้สงสัยว่าเอ๊ะไข่มุกอะไรมันเป็นสีนี้และเมื่อส่งไปตรวจสอบนะคะก็ทำให้พบว่าไข่มุกชนิดนี้เนี่ยเราเรียกกันว่าไข่มุกเมโลซึ่งมีน้ำหนักมากถึง 38 กะรัตเลยทีเดียวและในเวลาต่อมานะคะไล่เลี่ยกันในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้มีครอบครัวหนึ่งนะคะได้เดินทางไปที่ท่าเทียบเรือแหลมฉบังจังหวัดชลบุรีนะคะเพื่อไปซื้อหอยกระจงโดงเพื่อมาประกอบอาหารกินนะคะแต่ว่าเขากลับพบว่ามันมีวัตถุประหลาดเนี่ยติดอยู่ด้านในเปลือกหอยนะคะเอาออกมาดูเนี่ยก็ค้นพบว่ามันเป็นไข่มุกสีส้มๆลักษณะกลมเกลี้ยงเหมือนกันแต่ว่าไม่แน่ใจว่าไข่มุกอะไรเป็นสีนี้ก็เลยส่งเจ้าไข่มุกตัวนี้นะคะไปให้สถาบันวิจัยและพัฒนาเครื่องประดับและอัญมณีแห่งชาติดูนะคะซึ่งผลปรากฏก็ออกมานะคะว่าเจ้าไข่มุกอันนี้เนี่ยก็คือไข่มุกเมโลที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติแบบแท้ 100% และมีน้ำหนักมากถึง 65.57 กะรัตเลยทีเดียวซึ่งสาระสำคัญนะคะไม่ได้อยู่ที่ว่าเขาค้นพบมุกเมโลเมื่อตอนไหนแล้วค่ะแต่สาระสำคัญมันอยู่ที่ว่าการค้นพบมุกเมโลในครั้งนี้นะคะมันทำให้ตลาดอัญมณีเนี่ยกลับมาฮือฮาอีกครั้งเพราะรู้ไหมคะว่าราคาของเจ้ามุกเมโลอันนี้สีส้มๆเนี่ยมันสูงถึง 10 ล้านบาทเลยทีเดียว 10 ล้านไม่ใช่ปริมาณน้อยๆเลยแค่ไข่มุกสีส้มซึ่งพอข่าวนี้แพร่ออกไปแล้วก็พอราคามันแพร่ออกไปเนี่ยก็ทำให้ชาวบ้านเนี่ยหันมาสนใจมุกเมโลกันอย่างมากเลยเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะหายากแล้วก็อย่างที่บอกว่าราคามันสูงมากจริงๆก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ฮือฮากันในช่วงนั้นนั่นเองค่ะทีนี้เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าทำไมเจ้าไข่มุกเมโลเนี่ยมันถึงมีราคาแพงนักทำไมมันถึงไปถึง 10 ล้านแล้วทำไมต้องฮือฮาขนาดนั้นมันดูวิเศษวิโสยังไงวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกันค่ะซึ่งแน่นอนว่าเราต้องมาทำความรู้จักกับไข่มุกทั่วๆไปกันก่อนไข่มุกหรือว่า pearl เนี่ยนะคะเป็นอัญมณีที่ได้มาจากสารอินทรีย์ในสิ่งมีชีวิตนะคะหรือที่เราเรียกกันว่าอัญมณีอินทรีย์หรือว่า organic gem นั่นเองซึ่งเป็นอัญมณีจากสิ่งมีชีวิตที่มีราคาสูงที่สุดแล้วก็ได้รับความนิยมมากๆเลยซึ่งเจ้าไข่มุกในที่นี้นะคะจะมีสารประกอบส่วนใหญ่นะคะหลักๆเป็นแคลเซียมคาร์บอเนตนะคะมากถึง 80% แล้วก็ภายในเนี่ยยังประกอบด้วยสารอื่นไม่ว่าจะเป็นอะลาโกไนต์คองไคโอลินแล้วก็น้ำนะคะเป็นส่วนประกอบโดยที่เจ้าไข่มุกอันนี้นะคะสมบัติของเขาเนี่ยมันจะมีความแข็งระดับอยู่ที่ 2.5 ถึง 4 นะคะซึ่งถ้าเทียบง่ายๆนะคะ เนื้อของเขาเนี่ยก็จะอ่อนกว่าแก้วหน่อย แต่ว่าด้วยความที่เนื้อของเขานะคะจับตัวกันแน่นมากทำให้การที่จะบดให้แตกละเอียดเป็นผงเนี่ยทำได้ค่อนข้างยากกว่านั่นเองนะคะ และนอกจากนี้นะคะเจ้าอัญมณีชนิดนี้เนี่ยยังมีความวาวในตัวเองนะคะ ซึ่งเรียกว่าวาวแบบมุกหรือว่า pearly luster ซึ่งจะมีประกายสีรุ้งนะคะอยู่ภายในที่เรียกว่า orient นั่นเองค่ะ ซึ่งเจ้าไข่มุกที่เราเห็นโดยทั่วๆไปนะคะ ก็จะมีสีขาวเหลือบสีรุ้งนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็ยังมีสีอื่นๆอีกไม่ว่าจะเป็นชมพู เงิน ทอง เหลือง หรือว่าเป็นดำเป็นต้นนะคะ ซึ่งสีของไข่มุกนะคะก็จะขึ้นอยู่กับชนิดของหอยมุก สภาพน้ำแล้วก็บริเวณสิ่งแวดล้อมที่เขาอยู่ด้วยนะคะ ก็จะเปลี่ยนไปตามนั้น เพราะว่าตัวมุกนะคะเกิดมาจากการที่หอยเนี่ยสร้างขึ้นมา แต่เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเขาสร้างยังไง โดยในปัจจุบันนะคะ ตลาดอัญมณีเนี่ยก็ได้ทำการแบ่งไข่มุกนะคะออกเป็น 2 ประเภทหลักๆนะคะนั่นก็คือไข่มุกที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติหรือว่า natural pearl นะคะแล้วก็ไข่มุกเลี้ยงหรือว่า cultured pearl นั่นเองค่ะ โดยไข่มุกตามธรรมชาติหรือว่า natural pearl นะคะก็เกิดขึ้นเองโดยตามธรรมชาติเออใช่สิ ก็เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติไง ซึ่งมันจะเกิดขึ้นในหอยมุกนะคะซึ่งเป็นหอยสองฝา มีทั้งชนิดน้ำจืดแล้วก็น้ำเค็มเลย โดยสาเหตุที่มันเกิดขึ้นมาได้นะคะก็เกิดจากการที่เซลล์เนื้อเยื่อเจริญปลายยอดชั้นนอกหรือว่า mantle นะคะ ในบางส่วนเนี่ยหรือว่าสิ่งแปลกปลอมอื่นๆเนี่ยเช่นกรวดหนอนทะเล ตัวเบียนหรือว่าปรสิตต่างๆเนี่ยมันหลุดเข้าไปในตัวหอยมุกโดยบังเอิญนะคะซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยมันจะทำให้หอยมุกนะคะเกิดความระคายเคืองจนกระทั่งทนไม่ไหวในที่สุดก็เลยหลั่งสารเคลือบที่เป็นชั้นมุกนะคะหรือที่เรียกว่า nacre เนี่ยออกมาเพื่อหุ้มเจ้าพวกสิ่งแปลกปลอมเหล่านี้เอาไว้นะคะแล้วก็รวมกันทับซ้อนกันไปเรื่อยๆจนกระทั่งเกิดเป็นมุกนะคะซึ่งอย่างที่เราบอกไปตอนต้นนะคะในเรื่องของสีของไข่มุกรวมถึงความหนาแน่นเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับปัจจัยในเหตุการณ์ตอนนี้นั่นเองนะคะว่าสิ่งแปลกปลอมที่เข้าไปเนี่ยมันเป็นอะไรแล้วก็เข้าไปมากน้อยขนาดไหนแล้วก็มันถูกเคลือบอยู่ในตัวหอยมุกตัวนั้นเนี่ยนานขนาดไหนนะคะซึ่งไข่มุกที่มีความหนามากนะคะก็จะมีความวาวมากนั่นเองนะคะแล้วก็เม็ดก็จะใหญ่ขึ้นด้วยแล้วก็ทำให้ราคาเนี่ยสูงไปตามๆกันเพราะว่าใช้เวลาที่เกิดค่อนข้างนานมันไม่ใช่ว่าวัน2วันได้เลยนะคะมันต้องปล่อยนานมากๆเหมือนกันนะคะและถัดมานะไข่มุกเลี้ยงเนี่ยก็เกิดขึ้นต่อจากไข่มุกตามธรรมชาตินี่แหละค่ะเพราะว่าเมื่อไข่มุกตามธรรมชาติได้รับความนิยมใช่ไหมคะความต้องการสูงขึ้นเนี่ยก็เลยมีการคิดวิธีการเลี้ยงเจ้าหอยมุกพวกนี้เพื่อให้มันผลิตไข่มุกออกมาได้ในปริมาณมากๆให้ตอบโจทย์กับความต้องการของคนในปัจจุบันนะคะดังนั้นก็เลยมีการเอาหอยมุกในน้ำจืดเนี่ยมาเลี้ยงเพราะว่ามันเลี้ยงค่อนข้างง่ายกว่าหอยมุกในน้ำเค็มนะคะแต่ว่าที่ต่างกันก็คือไข่มุกเลี้ยงเนี่ยจะเป็นไข่มุกที่ไม่มีนิวเคลียสนะคะเพราะว่ามันเกิดจากการที่เราเนี่ยเอาเซลล์เนื้อเยื่อหรือว่าเซลล์ mantle เนี่ยของหอยตัวนึงไปใส่ให้กับหอยอีกตัวหนึ่งเพื่อให้มันแบ่งเซลล์แล้วก็เจริญกลายเป็นถุงมุกหรือว่า pearl sac นะคะซึ่งไข่มุกที่เลี้ยงนะคะรูปร่างเนี่ยมันจะไม่คงที่นะคะเพราะว่าด้วยความที่มันไม่มีแกนกลางบังคับให้มันเจริญเติบโตเพราะนั้นน่ะรูปร่างมันก็อาจจะไม่ได้กลมเกลี้ยงเหมือนไข่มุกที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะแต่ก็เรียกว่าจริงๆก็สวยงามไม่แพ้กันเหมือนกันแต่ว่าในเรื่องของราคาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะก็อาจจะถูกลงกว่าเพราะอย่างที่บอกว่ากระบวนการผลิตมันต่างกันเพราะนั้นความสวยงามความเป็นเนื้อแท้ความหายากเนี่ยมันก็ต่างกันนั่นเองค่ะซึ่งบนโลกของเรานั้นนะคะมีแหล่งไข่มุกตามธรรมชาติที่สำคัญนะคะหลักๆก็จะอยู่ที่อิหร่านอเมริกากลางแล้วก็ ทางตอนบนของออสเตรเลียนะคะส่วนไข่มุกเลี้ยงนะคะก็จะพบได้มากในแถบของทางญี่ปุ่นหมู่เกาะตาฮิติแล้วก็หมู่เกาะอื่นซึ่งรวมถึงออสเตรเลียด้วยนะคะที่ถึงแม้ว่าตัวเองเนี่ยจะเป็นแหล่งไข่มุกทางธรรมชาติอยู่แล้วนะคะแต่ว่าก็มีการเลี้ยงไข่มุกเลี้ยงด้วยอีกเช่นกันนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าความต้องการเนี่ยมันค่อนข้างเยอะนั่นเองนะคะและแม้กระทั่งในประเทศไทยเราเองนะคะก็มีแหล่งไข่มุกเลี้ยงที่สำคัญนะคะอย่างเช่นในจังหวัดภูเก็ตในพังงาระนองสุราษฎร์แล้วก็กาญจนบุรีนี่เองค่ะก็มีแหล่งเพาะเลี้ยงไข่มุกเลี้ยงขนาดใหญ่เช่นกันค่ะทีนี้เรามาเจาะลึกในเรื่องของการเกิดไข่มุกเพิ่มอีกสักนิดนึงดีกว่าแน่นอนว่าในธรรมชาตินะคะมีหอยมากมายที่สามารถสร้างไข่มุกขึ้นมาได้แต่ว่ามีเพียงแค่ไม่กี่ชนิดเท่านั้นเองนะคะที่สามารถสร้างไข่มุกที่มีความสวยงามแล้วก็คุณภาพดีแล้วก็มีความสำคัญต่อตลาดในเชิงพาณิชย์นะคะซึ่งหลักๆเนี่ยก็จะมีทั้งหอยสองฝาและหอยฝาเดียวทีนี้เรามาลองดูกันดีกว่าว่ามีหอยชนิดไหนบ้างที่สามารถผลิตไข่มุกที่สวยงามพวกนี้ได้นะคะโดยมาเริ่มที่หอยสองฝากันก่อนค่ะซึ่งเจ้าหอยสองฝานี้นะคะก็มีทั้งหอยมุกน้ำจืดแล้วก็หอยมุกน้ำเค็มนะครับก็อย่างเช่น Genus Pinctada นะคะซึ่งหอยมุกชนิดนี้จะเป็นที่รู้จักและได้ยินชื่อกันบ่อยครั้งนะคะไม่ว่าจะเป็น Akoya Pearl Oyster นะคะหรือที่เรียกกันทั่วไปว่าไข่มุกญี่ปุ่นโดยจะให้ผลผลิตเป็นไข่มุกขนาดเล็กสีขาว สีขาวอมชมพู สีขาวนวล สีอมเหลือง ถัดมาเป็น Black Lip South Sea Pearl Oyster นะคะ ซึ่งจะให้ผลผลิตเนี่ยเป็นไข่มุกขนาดใหญ่ สีเทา สีดำ หรือจะเป็น Silver and Gold Lip South Sea Pearl Oyster นะคะ ซึ่งจะให้ผลผลิตเป็นไข่มุกขนาดใหญ่สีขาว สีเงิน สีทอง แล้วก็สีเหลือง โดยที่พูดมาทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างหอยสองฝานะคะที่ให้กำเนิดมุกที่มีคุณภาพดีได้ ต่อไปเราไปดูหอยฝาเดียวกันบ้างดีกว่าว่ามันจะมีหอยอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะโดยหอยฝาเดียวนะคะจะผลิตไข่มุกที่ต่างจากหอยสองฝานะคะซึ่งไข่มุกที่เขาผลิตได้เนี่ยจะเป็นไข่มุกที่ไม่มีนิวเคลียสแต่ว่าเกิดขึ้นโดยตามธรรมชาตินะคะซึ่งเจ้าหอยฝาเดียวพวกนี้นะคะก็จะได้แก่ conch shell นะคะหรือว่าหอยสังซึ่งจะผลิตให้ไข่มุกสีชมพูนะคะหรืออย่าง abalone shell นะคะซึ่งเป็นหอยน้ำจืดที่ให้ผลผลิตไข่มุกสีเขียวสีน้ำเงินสีชมพูสีม่วงสีเงินสีครีมโอ้ให้อะไรเยอะเบอร์นั้นเนี่ยแตกต่างอะไรเบอร์นั้นและที่ผ่านไปไม่ได้เลยนะคะนั่นก็คือ melo shell หรือว่ามุกหอยโข่งทะเลหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือมุกสังทนานะคะซึ่งให้ผลผลิตเป็นไข่มุกสีส้มพระเอกของเราในวันนี้นั่นเองค่ะซึ่งเจ้าไข่มุกเมโลนี้นะคะอย่างที่บอกไปนะคะก็คือจะพบได้ในหอยโข่งทะเลโดยโอกาสพบของเขานะคะมีอยู่แค่1ใน 3,000 ตัวเท่านั้นโดยแหล่งที่พบของเขานะคะจะพบได้แค่ในทะเลจีนใต้เมียนมาเวียดนามไทยแล้วก็กัมพูชาเท่านั้นนะคะซึ่งเจ้ามุกเมโลเนี่ยค่ะก็จะมีลักษณะที่ต่างออกไปจากไข่มุกอื่นๆนะคะโดยที่ลักษณะของเขานะคะภายนอกเนี่ยก็จะเป็นลักษณะมุกทรงกลมหรืออาจจะเป็นทรงรีได้เพราะว่าเนื่องจากที่เราบอกไปตอนต้นนะคะว่ามุกเมโลเนี่ยเกิดจากหอยสังซึ่งเป็นหอยฝาเดียวดังนั้นไข่มุกที่เกิดจากเขาเนี่ยจะเป็นไข่มุกที่ไม่มีนิวเคลียสจึงไม่มีแกนกลางทำให้เขาเนี่ยสามารถเป็นวงรีได้และด้วยองค์ประกอบทางเคมีนะคะที่มีการค้นพบแร่อะราโกไนต์ค่อนข้างมากนะคะในมุกเนี่ยส่งผลให้มุกเนี่ยมันจะมีสีต่างไปจากไข่มุกอื่นๆนะคะโดยสีของเขาเนี่ยจะมีสีส้มจางๆออกไปทางสีส้มเปลวเพลิงหรือว่าถ้าเข้มมากๆเนี่ยก็จะออกไปเป็นสีน้ำตาลส้มนะขึ้นอยู่กับความหนาแน่นหรือว่าขึ้นอยู่กับชั้นเคลือบของมุกนั่นเองค่ะและนอกจากนี้นะคะความทนทานของมุกเมโลเนี่ยก็ต่างจากมุกชนิดอื่นนะคะเนื่องจากว่า การเรียงตัวของแร่อะลาโกไนต์ภายในหรือว่าโครงสร้างของเขาเนี่ยมันต่างจากไข่มุกชนิดอื่น โดยที่เราพบในมุกเมโลนะคะการเรียงตัวของแร่อะลาโกไนต์ในมุกนี้เนี่ยมันจะเรียงตัวพันเป็นกลุ่มก้อนนะคะแทนที่จะเรียงตัวเป็นชั้นเหมือนไข่มุกชั้นอื่นๆนะคะทำให้ความหนาแน่นเนี่ยมันต่างกันนะคะแล้วก็ความแข็งแรงเนี่ยต่างกัน โดยที่มุกเมโลเนี่ยจะแข็งกว่ามุกอื่นๆค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ซึ่งด้วยลักษณะเฉพาะตัวแล้วก็สีสันที่โดดเด่นนะคะแตกต่างจากมุกชนิดอื่น รวมถึงความหายากของมันแล้วนะคะจึงส่งผลให้ไข่มุกเมโลชนิดนี้เป็นไข่มุกหรือว่าเป็นอัญมณีที่มีราคาสูงที่สุดในบรรดาไข่มุกทั่วๆไปเลย โดยมีราคาเนี่ยหลักแสนไปจนถึงหลัก 10 ล้านนะคะอย่างที่เราบอกไปตอนต้นคลิปนั่นเองค่ะ ซึ่งแม้ว่าในปัจจุบันนะคะจะมีการเพาะเลี้ยงไข่มุกเลี้ยงเชิงพาณิชย์ได้แล้วเนี่ยแต่ว่าก็ยังไม่สามารถเพาะเลี้ยงไข่มุกเมโลจากหอยโข่งทะเลพวกนี้ได้แม้ว่าจะมีการทดลองหลายครั้งแล้วก็ตามนะคะ ส่งผลทำให้ทุกวันนี้นะคะมันยังขาดตลาดอยู่แล้วก็ราคาเนี่ยก็เลยพุ่งสูงลิ่วจนถึงที่เราเห็นทุกวันนี้ แล้วก็แน่นอนค่ะว่าด้วยความที่มันหายากแล้วก็มีราคาสูงขนาดนี้นะคะจึงมีคนพยายามนะคะที่จะปลอมมุกเมโลขึ้นมาเพื่อขายทอดตลาดนะคะสำหรับให้คนที่ไม่รู้หรือว่ายังดูไม่เก่งนะคะแต่ว่าสำหรับใครนะคะที่อยากดูมุกเมโลแบบง่ายๆนะคะว่าเป็นของแท้หรือเปล่าเนี่ยก็ต้องลองสังเกตที่เนื้อดีๆนะคะเพราะว่าเนื้อมุกเมโลเนี่ยมันจะมีความวาวมีลวดลายมาจากด้านในนะคะแล้วก็เป็นลายที่ไม่สม่ำเสมอกันอันนี้จะเป็นแบบธรรมชาติ แต่ว่าสำหรับมุกที่พยายามทำขึ้นมาเนี่ยมันจะไม่มีลวดลายที่ออกมาจากด้านในนะเพราะว่ามันไม่ได้เกิดจากการค่อยๆเคลือบหลายๆชั้นเหมือนที่หอยสร้างขึ้นมานั่นเองค่ะและท้ายที่สุดนี้นะคะแน่นอนว่าพอทุกคนเนี่ยทราบถึงราคาทราบถึงมูลค่าของมันแล้วเนี่ยน่าจะมีหลายๆคนที่พยายามตามหามันนะคะเพื่อให้ได้มาครอบครองหรือว่าเพื่อมาขายในตลาดในเชิงพาณิชย์นะคะแต่ว่าเราอยากจะขอย้ำเตือนสักนิดนึงนะคะให้ทุกคนตระหนักถึงว่าการที่เราอนุรักษ์ธรรมชาติเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกัน ถ้าเกิดเรามัวแต่ไปตามล่าไปหาเขาจนเขาไม่ได้ใช้ชีวิตตามปกติเนี่ยมันอาจจะส่งผลให้เขาสูญพันธุ์ไปเลย แล้วก็เราก็ไม่มีมุกเมโลให้มาตามล่าหาจนถึงทุกวันนี้ด้วยนะคะยังไงก็ฝากให้ในวันนี้ด้วยและในตอนนี้นะคะเวลาของเราก็คงหมดลงแล้วสำหรับวันนี้ถ้าใครชอบยังไงก็อย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนๆดูนะคะแล้วก็ในคลิปหน้านะคะเราจะเอาสาระความรู้อะไรมาฝากทุกคนอีกอย่าลืมติดตามกันนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ